โอ้มาเจอกับคุณนี้อีกแล้วคุณใบต้นนะ วันนี้เราอยู่กันกับหมากรุกโหมดใหม่นะนี่เป็นโหมดเขาเรียกอะไรนะ โหมดสุ่มเกิดตัวหมากนะเป็นไงเคยเจอ โหมดอะไรแบบนี้ไหมซึ่งมันต้องใช้ความสามารถพิเศษเยอะมากนะครับ ตัวหมากมันจะสุ่มเกิด แบบสุ่มเลยอะ่ะแบบสุ่มแบบสุ่ม <laughs> จะบอกไงมันสุ่มมากเลยเพราะงั้น มันจะต้องขึ้นอยู่กับ ความสามารถส่วนบุคคลอย่างเดียวเลยผมบอกเลยนะ กับ หมากแบบนี้นะ ซึ่งเราจะใช้ตรรกะปกติเนี่ยมันบ่ได้เลยนะ <laughs> มันบ่ได้ นี่เราจะเดินด้วยตรรกะปกติไม่ได้นะ เราต้องเดินอะไรแปลกๆพยายามหาเหลี่ยมหามุมเข้าตลอดนะครับเนี่ยโคนมันก็จะไม่พร้อมเม็ดมันก็จะไม่ใช่ตำแหน่งมันก็จะ อีลุ่ยฉุยแฉกไปหมด แต่ก็ไม่เป็นไรนะเราต้องใช้ฝีมือ กินเกมไวด้วยนะไวจัดประหลัดบอก แทงเม็ดเลยดีกว่านะ ค่อยว่ากันใหม่นะเอาเม็ดไปตรงข้ามออกไปก่อนอาจจะเป็นเกมที่ปวดหัวแล้วคุณผู้ชมอาจจะ ไม่ค่อยคุ้นชินนะ ก็ผมก็ไม่ชินเหมือนกันนะคนเล่นก็ไม่ชินนะ ไม่มีใครชินนะครับตอนนี้ หมากรุกอะไรไม่รู้แต่มันก็มันดีนะ นี่เจอทิมไล่ม้าไปก่อนนะอีกฝ่ายบอกว่า ไม่แคร์ไม่สนนะ เฮ้ยม้าฟรีกินก่อน หมายถึงว่าม้าเราฟรีต้องกินก่อน โอ้โหเขาใช้เบี้ยกินนะกินแบบไม่ใยดีเลย เราก็ทิ่มไปก่อนนะคือเขาคงกะว่าเขาจะเอาม้ามาวางสวยๆคูลๆเห็นไหมเก็ตไหม เขาจะม้ามาวางสวยๆคูลๆบอกแล้ว โอ้ย หมากรุกเกมนี้มันขาดๆเกินๆไงไม่รู้ทุกคน <laughs> มันขาดๆเกินๆไงไม่รู้มันดูเดี๋ยวมันแปลกๆนะเนี่ยโคตรแปลกเลยนะ ไม่แปลกตรงไหนเอาปากกามาวงอะทุกคน มันจะเป็นทรงหมากที่คุณจะแบบไม่คุ้นชินอะไม่คุ้นชินอะผมก็ไม่คุ้นชินเหมือนกัน <laughs> หมากอะไรก็ไม่รู้ เดินเบี้ยเดินอะไรได้บ้างเนี่ย เขาจะเรือมาจับ เจ้าเรือมาจับเราเดินเม็ดได้ไหมเดินเม็ดเขากินเบี้ยเรากินเขาเอาม้ากินกินกิน โหหมากเราอยู่ในโพสิชันที่ไม่ดีป่ะ ต้องยืมเรือก่อนไหมยืมมาใช้ก่อน ได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนาะ ไม่เหมือนไม่ได้เลยว่ะ โหตัวหมากเรา ลำบากเลยว่ะวน แต่ไม่เป็นไรเราล่อเขากินได้นะ เราล่อเขากินได้ มันจะคล้ายๆรูปหมากม้าซ้ายนะครับที่เราจะล่อกินแล้วเราเดี๋ยวเราไปตบเบี้ยกินคืนนะ แต่ถ้าเกิดเขาไม่เอาไม่ดิวไม่อะไรเลยนะเกมนี้ไม่ดิวไม่มีดิวลับนะเราก็จะใช้วิธีการเดินเม็ดนะครับถ้าดิวลับไม่มีนะ แต่ถ้ามีดิวลับเนี่ยเราก็เดินของเราต่อไป ไม่ best move เลยเดินไม่ดีว่ะเกมนี้ ให้ตายเถอะ โอ้โหยื้อกันไปก่อนนะผมว่านะ ยื้อกันไปก่อนดูละนี่เดี๋ยวเขาเรือมากดแน่นอน ขุนไม่ได้ใช้เลย อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ได้ใช้ขุนเหมือนกันเราก็ไม่ได้ใช้ ไม่มีดิวลับว่ะ โอ้โหมันเป็นไง เกมโหมดนี้เป็นไงบ้างทุกคนนะมันชุลมุนไหมเนี่ยที่มันเล่นเงียบๆเนี่ย มันเครียดนะเนี่ย <laughs> มันเครียดอยู่เนี่ย <laughs> ต่อออกให้หมดเลยน่ารำคาญเรือเนี่ยต่อออกต่อทิ้งแม่งเลย ขาดไม่มีอะไรหลุดนะไม่มี ต่อทิ้งไม่ไปเลย คือตอนนี้ผมดูแล้ว position ผมมันไม่ work เลยมันโดนกระหน่ำยำบ่ออย่างเดียวเลย ไม่มีอย่างอื่นให้ผมเล่นเลยนอกจากตั้งการ์ดเอาจริงๆเลยคือตัวหมากสำคัญผมมันไปกองตรงนี้หมดเลย อีกฝ่ายมันเทครัวมา <laughs> เต็มที่เลยโอ้โห เดินลำบากจริง กิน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  เดินขุนหลบว่าตัวปัญหาไหม ถ้าจะบอกว่าเกมนี้นะตัวปัญหาคือตัวอะไรเนี่ยขุนเลย เนี่ยจริงเขามีแบบทิมเบี้ยสูงมาผมก็เดินยากนะ เอ้าแล้วผมเดินผิดอ่ะ ผมไปกินอย่างนี้เรือฟรีดีกว่า เออ หรือเปล่า <laughs> หรือเปล่า <laughs> เออและแล้วก็โดนหลอกให้แลกแต่ก็ไม่ดีหรอกผมว่าเกมนี้ไม่ดีจริง ทรงนี้ไม่ดี เฮ้ยอันนี้เฮ้ยนี่น่าสนใจเนี่ย แต้มนี้น่าสนใจถ้าเรากินก่อน เขาเบี้ยกินเราเดินเม็ดเขาเดินเบี้ยโอ้ไม่ ดีไม่ดี อย่างนี้ไม่ work ไม่เอา ผมว่านะถ้าเราทิ่มเบี้ยไปทำลายได้ไหมเนี่ย ทำลายฐานที่มั่น หรือจะเดินเกมปิดไปเลย เดินเกมปิดไปเลยไหม เกมนี้คงไม่เอาอะไรแล้วนอกจาก เขาเรียกอะไรนะนอกจากเดินชนะเวลาพูดจริงนะ ถ้าคุณเห็นโฟลเกมแบบนี้นะมันทำอะไรไม่ได้มันอึดอัดมันยึกจักกึกกักเต็มไปหมดอ่ะ เดินเอาเวลาอย่างเดียวพูดจริง ว่ามันทำอะไรไม่ได้แล้ว มันจบแล้ว <laughs> เดินม้าแล้วนะ เสียงอ่อยไปหมดแล้ว <laughs> เสียงอ่อยเสียงแห้งหมดแล้วโห หมากรุกเกมนี้ย่ำแย่ว่ะ ให้เขาปักโคนเข้ามาแล้วกันนะ เดี๋ยวเราหมุนม้ามาลงตานี้ ได้แค่นี้จริงๆเกมนี้ ทำอะไรอื่นไม่ได้เลยนะบุกไม่ได้เลยโอ้โหยืนใน position นี้ไม่ work อ่ะเดี๋ยวต้องภาวนาให้อีกฝ่ายหนึ่งเขามองไม่เห็นเจตนาของผมนะว่าผมจะ เดินเล่นเวลา ต้องให้เขาไม่รู้นะ แต่กว่าเขาจะรู้ว่าเวลาเขาหมดแล้วนะผมเหลือเรื่อง40วิ เนี่ยเป็นต่อตั้ง40วิ เดินอีก40 move นะ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ต้องเอาชนะกันแบบนี้นะแต่ คุณมีวิธีอื่นไหม ถ้าคุณมีวิธีอื่นคอมเมนต์มาได้นะ <laughs> ผมหมดวิธีแล้วว่ะเนี่ยผมหมดแล้วหมดแล้วจริงๆหมดมุกเลยอะ ทำอะไรไม่ได้เลยอะ แต่ปากว่าทำไม่ได้แต่ก็ขยับหมากตลอดนะเดี๋ยวดูนะปากว่าทำไม่ได้นะ แต่ขยับตลอดนะ มีการขยับ position เปลี่ยนตลอดนะ เป็นไง position เปลี่ยนตลอด อีกฝ่ายมันก็ไม่พลาดเลยว่ะ เดี๋ยวเราวนเราเอาม้าสารวนขึ้นไปด้านบนดีกว่า โอ้ยเจ้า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 เป็นไงขึ้นไป กินกินกินไม่ได้อะไร เฮ้ยอีกฝ่ายเหลือ17วินี่ป่ะเรา footwork อย่างเดียวเลย footwork footwork เอา footwork footwork ครับ footwork เขาจะจิ้มเบี้ยเข้ามาที่มันเลยที่มันเลยพี่ที่มันเลยพี่จ๋า ไปละ โอ้โหน่ากลัวจังดูน่ากลัวนะเอ้ยเอาเดินผิด อะไรมาก่อนครับ เขาม้ามาแกว่งเม็ดแน่เลยเฮ้ยไม่เว้ย ถ้าไม่อย่างนี้เราก็ ขยับมาบล็อกโคนนะเขาหมดเวลาแล้วจบแล้ว มันจบแล้วจ้ะพี่จ๋า ฟันไปเลย เอาไม่เอาเว้ย จับโคน <chuckles> เออ ก็ถือว่าเอาตัวรอดไปได้นะทุกคนนะแบบ เฉียดฉิว เกือบไปนะเกือบแพ้จริงเกมนี้ต้องแพ้แล้ว ก็ขอบคุณทุกคนมากนะที่ช่วยกันดูนะให้กำลังใจกันหรือเปล่าไม่รู้หรือแช่งให้แพ้ไม่รู้ <chuckles> คอมเมนต์มาได้นะว่าคุณต้องการผลลัพธ์แบบไหนสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน
ให้ของขวัญกับคนที่คุณรัก ด้วยตัวหมากรุกไม้สักอย่างดี ไม่มีกระดานให้ ฆราวาสผู้ใฝ่รู้แนะนำ